อะไรวะ อันนี้โรงแรมอะไรวะ
อี เอ่อสวัสดีครับทุกคนครับ
เรมแบนโฮเทล
วันนี้ผมอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับนี่ครับ นี่เป็นเกมโทรศัพท์มือถือนะครับนี่
บอกว่าประมาณสามโอ้ยกว่า 30 กิโลพูดเลย
ทุก คนไปสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ นี่ไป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 
M หรือ KG วะ
เจจี
อ่า เดี๋ยวมันต้องไปยังไงวะเนี่ย
ไกลไกลเท่าไหร่เหรอ
อืม
อ้าว เดี๋ยวอ๋อมันต้องวิ่งเลยนะ
ไป มันไม่ออกให้
เอ้า ไอ้เหี้ย
ถ้าพูดงี้คือมันไม่ออกให้อะ
ไอ้เหี้ยกูก็พยายามวิ่งอยู่เนี่ยเอ้า
ไม่ต้องเพราะอะไร คุณจะได้อะไรจากมันอ่ะ
มันต้องทำยังไงวะ
ก็บอกเลยฉันอยากไปหาเธอนะแต่ว่า มันไกลจังเลย
อ่ะเดี๋ยว ยังไงเนี่ย
มันจะกล้าโอนเหรอพวกเนี้ยไหน ใช่ป่ะ
บอกเลยว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยท่านผู้ชม
อืม น้ำมันแพงด้วยบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูก็พยายามวิ่ง
แปลว่าอะไรคำนี้
ทำไมวิ่งไม่ได้วะ
มันก็มาสิ
บอกมันไกลไง
นี่หมุนหมุนหมุน เอ้าไอ้เหี้ย อ่ะ
แท็กซี่ถูกจะตาย
ฉันไม่อยากนั่งแท็กซี่ฉันกลัว บอกแท็กซี่สมัยนี้น่ากลัวฉันมีรถฉันขับรถไปได้
วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ย
ฉันอยากขับรถไปมากกว่า
แท็กซี่ dangerous
อืมฉันอยาก
นี่
dangerous ยังไงวะ D A N
คานคานคาน
DANGEROUS
เจอ N I มา
ให้มันเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
ฮะ
น่าจะอย่างนั้น
กูไปโบเขาเรียกอะไรโบจอบเหรอ
นี่
เออน่าจะประมาณนั้น
ลิกนี่นะ
เออ ถามว่าในคุณต้องการเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
มันหมายถึงอะไรลิกเลียเราหรือเราทำมัน
นี่เดี๋ยวต้องคานเนี่ยเอ้ยต้องปีนนี่ปีนได้แล้ว
น่าจะมันทำเรานะ
มันทำเรา
เออ
บอกเลย yes
อันนี้คืออะไรเนี่ย
บอกไปเลย บอกไปเลย
ปุ่มอะไรเนี่ย
เอางั้นเหรอ น่าจะช้าเลย
อืมก็ทำไมอยู่
อันนี้เครื่องอะไรวะเนี่ย
มันถ้าจะไม่ดีมันน่าจะพาแม่ลงนั่นแหละ
โอ้
มันจะพาแม่ลงเรื่องถูกๆ เอาวะพา เวลาอื่นแล้วกัน ไม่ใช่สายเปย์สัตว์ เขาอุตส่าห์บอกแล้วเขาอยากมาหาอยู่
นี่ปีน
ไม่เราต้องเสนอไปแบบว่าคุณออกค่าแท็กซี่ให้ดิ มันก็แย่ลงไปดิ
อืมอืมอืม
คุณออกค่าแท็กซี่ให้ฉันไหมฉันจะไป
อ๋อต้องซ่อนในตู้สีแดงเนี่ย
เอ้ยคุณออกค่าน้ำมันให้ฉันไหมน้ำมันมันแพง อืม อันนี้ฉันไป
ว่าเข้าใจแล้ว
ใกล้สุดเลย
หลบในนี้หลบในนี้อีหนู
อืมเจอทำ อ๋อ
หลบเพื่อ
เดี๋ยวมันก็บอกว่า no
Can you go
ไป
ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห อีตัวนี้เหมือนเจสันเลยไอ้เหี้ยแม่งเจสันนักฆ่า
Is bar near you not me
เดี๋ยว
บอกน้ำมันแพงตอนนี้น้ำมันแพงมากเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนฆ่าแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะผัวมึงมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแขวนเฉยเลยเหี้ย
รู้มันก็ไม่ต้องแคร์โอโอเค
แขวนซะน่ากลัวเลย
another มันอยู่บาร์ไงผู้หญิงเยอะไงไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่ไง
เออมันจะมาแคร์อะไรกับมึง
กูต้องออกนี่ออกมา
นอกจากมึงไปแล้วมึงหุ่นดีสวยสู้ผู้หญิงพวกนั้นได้แล้วตอนนี้หุ่นไปแล้วอ้วน
ออกมา เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน เฮ้ย เหี้ย กด ช่วยเพื่อน มันข้ามแล้ว
แล้วแต่คุณนะ
มึงก็บอกมันไปเลยยอดเงินเออแล้วแต่คุณ เพราะว่าน้ำมันแพงมากตอนนี้มันมีสงคราม
นี่
ต้องพูดหรอกมันก็รู้ up to you
นายบอกมันยังไงน้ำมันแพง
ไม่ได้บอกมันก็รู้ไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยว ไปต่อ
นายบอกให้มันช่วยค่าน้ำมันป่ะล่ะ
ปลดล็อก
โอเค
กด
never mind ว่าอะไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ว่าว่า
ช่างมันเถอะหมายความว่าไง
ไม่เป็นไรบ้างปฏิเสธอะไร
โอเคงั้นเราให้ตอบว่าไงอะ up to you
อือฮึ up to you ก็ได้แล้วแต่คุณก็ได้
นี่ดึง
แค่นี้นะ
นี่เปิดประตู เปิดประตู
อะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้มองหาผู้หญิงแบบนั้น
ไอ้เหี้ยมีตัวอะไรมาวะเนี่ย
ผู้หญิงแบบไหน
เหี้ยซอมบี้เนี่ย
อ๋อ ฉันไม่ได้หวังเงินแต่ฉันมีค่าใช้จ่าย
วิ่ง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 
พูดไปอย่างนี้เด็ก
วิ่งเข้าไป
ไออะไร
I don't hope money
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเล่นต่อไปเดี๋ยวต่อ
มันนี่ แล้วอะไรอีก ฉันไม่ได้หวังเงินแต่มันไกลฉัน
but very far from
Corrupted and twisted, killers are the perfect tools for the entity to reap its dark psychic sustenance.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหฟันเนี่ย โอ้คอขาดนะอย่างเงี้ยนะครับเจสันนะ
มันก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน
They know something's wrong.
ใช่ไหม
Something's not like it used to be, and yet they don't care.
ตัวนี้เหมือนเจสันไง
ตอนนี้ I am not looking for that sort ตัวนี้แปลว่าอะไร
ประเภท
เอาไอ้เหี้ยนี่กูเล่นเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันไม่ได้ดู
เอาไอ้เหี้ยนี่กูเล่นเป็นนักฆ่าเนี่ยเหี้ย
ผู้หญิงประเภทนั้นไอ้เหี้ยแค่ค่าน้ำมันไอ้สัตว์ นะ
เห็นแก่ตัวมาก อย่าไปเอามัน
I will go ควย
ไปละเด้อไป
ใกล้มึงไกลกู กูเสี่ยงป่ะล่ะ
เอามีคนอยู่เนี่ย
And you invite me to go there.
ดึบนี่ถีบโห
แล้วคุณก็เป็นคนพูดให้ฉันไปด้วย
พังอ่ะ เครื่องพังเนี่ย
ใช่มันไกลเราอ่ะ
โอ้ นี่จะไปสายจะไปสาย
มันพูดอะไร
เพิ่งไปสิ
ถ้าคุณไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ if you can
มันด่ากูเหรอ
take care
อันนี้โอ้ย โอ้โห
you want to meet
เฮีย
I also don't like you
โอ้โหนี่พังนี่
บอกแต่ไอ้แค่ค่าน้ำมันที่ฉันต้องเดินทาง
โหปิดกั้นเลยเหรอ
อืม
ไปไกลกว่า ฉันเอาเปรียบคุณตรงไหนใช่ป่ะ
I also don't like you
นี่ไม้ฟัน
แล้วช่วงนี้ฉันก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
ถ้าคุณไม่สามารถดูแลผู้หญิงที่คุณจะคบได้ฉันก็ไม่ชอบ
โอ้หลบโอ้ หลบในตู้เหรอได้นี่
ใช่
บอกไปเลย
ใช่มาเอาเปรียบทำไมอ่ะ
นี่เปิดมา นี่ชืบนี่จับคอนี่บีบคออ่ะ
อืม ไม่ต้องคุย
นี่
มันด่ากลับเหรอ
โอ้โหโคตรเถื่อนเลย
เหรอ
เดี๋ยวนะ กูต้องไปตรงไหนก่อนเนี่ย
ห่วย ไหนให้มันให้กูดูหน่อยมันด่ามันบล็อกทำไมอ่ะดูมันด่า
เดี๋ยวนะไอ้นี่ให้ไปไหนเนี่ย อ๋อ
เป็นไร
อ๋อต้องแขวนคอเอออ๋อแขวนทั้งตัวเข้าใจอ่ะ นี่ ทีนี่โอ้โห
เหรอ
โอ้โห โอ้โห เกมนี้สุดยอด น่าเล่นมากเลย
ไปไกล
บล็อกไปเลย
ปิดประตูอ่ะ ฮะมีคนหนึ่งอ่ะ
ไหนดูนี่มันด่าว่าอะไร
ฉันต้องไปรับมัน
อ้าว
อันนี้มันให้อะไรให้ตัว
มาเปิดประตูแล้วนี่หว่า
หน้าตัวดี
ต้องบล็อกไว้แล้วบล็อกไปเลย
bad deal fuck off if you can afford ถ้าคุณไม่สามารถอันนี้แปลว่าอะไร
เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ เอาเหี้ย
ใช้จ่ายแบบจ่ายเงินเองอะไรเงี้ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
That's all
นะฮะ
ฉันไม่ต้องการรู้จักกับผู้หญิงแบบนี้
ฮะ เอาเหี้ย เอา
อืม
ไม่กูไปได้เหรอเนี่ย อ๋อต้องค่ายนี่ก่อนต้องค่ายนี่
ถ้าคุณไม่สามารถดูแลตัวเองเรื่องเงินค่าน้ำมันได้ฉันไม่ต้องการผู้หญิงแบบนี้
อ่ะ นี่ทีบ
If you can take care of you if you need also มันคิดว่าเราต้องการเงิน
เดี๋ยว อ๋อ
โอ้ยผู้หญิงไทยมึงจะเอาอะไร
โอ้แม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อย
สลัด คือไอ้สัตว์เหรอ
นี่เดี๋ยวนะ
รู้จักคำนี้ด้วยเหรอ
อีดอกอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะใช่
อีปิดอ่ะ
อ้าวเนี่ยเอาแขวนตรงนี้ไม่ได้เหรออ้าว
โง่ มันไม่เจ็บ
เด็กเล็กแมงดาเด็กเล็กแมงดาไม่เอาเข้าด่า
มึงไม่บอกไอ้แมงดา
ไม่ไม่เล็กด้วย
ไอ้แมงดา
แมงดาภาษาอังกฤษเล็กเล็กเล็กอะ แล้วไม่รู้จะตรงตรง
อ้าว
นี่
ยัง
เฮียแขวนไม่ได้แม่ง
บล็อกมันไปแล้วตามมันไม่ขึ้น
มัน
เฮีย
พูดกับมันมันจะกด
แขวน
แค่นี้เด็กรับมันมาเด็กกดแค่นั้นแหละ
แม่ง อ้าวทำไมกดไม่ได้วะ
ไม่รับของ
หรือว่าต้องไปแขวนที่อื่นนะ
ด่า
ก็เห็นมัน
อ๋อมีที่แขวนตรงนี้อ่ะ
ประเทศ
แขวนอ่ะนี่แขวนทั้งตัวนี่
คือถ้ามึงไปต่อค่าน้ำมันนะกูว่าเหี้ย
เสียบทั้งตัว
ไม่ว่าน่าจะทุกคน
นี่ตายแล้วอ่ะ
ไม่ว่าไหม
ไม่เสมอไป
โอ้โห
ไม่สมมติว่าคนไหน
ไม่เสมอไปเพราะว่า
เกมนี้ก็สนุกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับท่านผู้ชม
มันเป็นคนชวนพี่ปอไปที่นั่น มันจะไม่เอาพี่มา
โอ้โห
สัตว์ ส่วนมากเขาจะออกให้เหรอ
โหนี่ฆ่ามันเดี๋ยว
ไม่ทำไมไลน์มันไม่ขึ้นตรงหน้านี้มันจะได้มาเข้ามาบล็อกตรงนี้
โอ้โหคานเหรอคานเหรอนี่
ถ้าบล็อกไปแล้วมันจะไม่ขึ้นตรงนี้เหรอ
แทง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 นี่เลือดหายเลยเหี้ย
มันขึ้นข้างล่างไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อล้างตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเค
อ้าวจบแล้วเนี่ยว่ะ
สัตว์
เสร็จแล้ว
โอ้จะเล่นกับพวกไทยจอลลี่นี่ก็เบื่อนะ
แม่งเกมนี้โคตรเจ๋งนะถ้า ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยแล้วมาพูดเราชอบลิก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 คุยอ่ะกูก็เออเย็ดเย็ดไป